รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาก ซุกี้ตีน้อย อร่อยไม่อั้น เที่ยงวันยันเช้า ต้นยาซอยเก้า มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการ วัฒนธรรมสร้างชาติ รายการนี้มุ่งหวังที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีมีคุณค่าสำหรับชาติเรา นั่นคือวัฒนธรรม ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจวัฒนธรรมเป็นเพียงศิลปะการแสดง แต่จริงๆแล้ว วัฒนธรรมนั้นคือศิลปะประเพณีวิถีชีวิต เราจะขอพาท่านไปที่ อำเภอทองผาภูมิครับ จากการเดินทางครั้งนั้นทำให้ผมได้มีโอกาสใกล้ชิดพระสงฆ์ที่ออกบวช ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ตามเส้นทางแห่งอารยประเพณี ที่วัดป่าแห่งนี้ซึ่งมีหลวงปู่สาครธรรมวุโธเป็น เจ้าอาวาสวัดเวรุวันอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความเชื่อความศรัทธาด้านศาสนาที่วัดเวรุวันแห่งนี้จึงเป็นศูนย์รวมสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนโดยมีหลวงปู่สาคร ได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอดและสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนผู้คนโดยรอบของวัดแห่งนี้ การทำบาตรพระนั้น ถือเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ ของคนไทย มิได้ แค่ทำแต่ยังมีวิธีคิดท่านติดตามรายการนี้ครับ
หลักสูตรก็คือเราเรามีศูนย์บาทของเรานี่จะมีศูนย์จะมีมีแบบมีศูนย์อยู่ ศูนย์ก็คือเราทำออกมาแบบนี้แล้วเราก็เลยใช้มาตลอดตัวนี้เวลาเราจะตีเราจะตีบาทแล้วก็เอาตัวนี้ไปทาบกับเหล็กแล้วก็ขีดออกมาเลยซึ่งเมื่อก่อนเราจะใช้วัดสัดส่วนไปเรื่อย เดิมเลยนะถ้าเดิมครั้งแรกเนี่ยเพราะว่า มีมีโยมเขาเอามาถวายให้ เป็นฝาถังน้ำมันสองร้อยลิตรทั่วไปนี่แหละเสร็จแล้วเวลาพระมีอายุมากๆแล้วเนี่ย ก็จะท้วงติงว่ามันหนักไปหน่อยเดี๋ยวนี้ก็เลยมาใช้เป็นเหล็กแผ่นทั่วไปซึ่งเราเราต้องการตามที่เราต้องการได้ว่าเอาหนามิลหนึ่งหนา ศูนย์จุดเก้า หรือ ศูนย์จุดแปด หรือ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะว่าถ้าถ้าบางเกินนี่เวลากระทบไปนิดหน่อยมันจะบุบ แล้วก็การครอบบาตรก็ต้องนิ่งตอนครอบครั้งแรกอะถ้าเราครอบไม่นิ่งใจร้อนเนี่ยไม่ได้ทรายมันจะฟุ้งขึ้นมาบาตรจะสากจะไม่ลื่น แล้วการนวดก็เหมือนกัน ทิศทางของค้อนเวลาเราลงนี่องศาของค้อนต้องไปทางเดียวกันถ้าองศาของค้อนเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเวลาเผาบาตรออกมามันเบี้ยวได้ ขบวนการในระหว่างที่เผาต้องสมบูรณ์มันถึงจะอยู่อย่างนั้นได้ ต้องไม่มีแรงสั่นสะเทือนไปเกี่ยวข้องอันนี้เป็นหลัก เขาเขาจะอยู่ได้เขาจะเขาจะไม่แตกไม่ร่อน ซึ่งซึ่งซึ่งทรงนี้คือ มีชื่อเรียกเป็นสองอย่างถ้าทางภาคอีสานเขาเรียกโกกาย ถ้าทางภาคกลางเรียกทรงไทยเดิม เพราะว่าถ้าถ้าทรงนี้มันเวลาเราบิณฑบาตเวลาเราแฝนสะพายบาตรแล้วเนี่ยคือบาตรเขาจะไม่ค่อยคว่ำเขาจะตั้งตั้งตั้งตัวเขาทรงตัวได้ได้ได้นิ่งกว่า นิ่งกว่าบาตรทรงอื่น คัดถ่านอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกัน เตาของเรา มันมีเตาเล็กเตาใหญ่ ถ่านที่เราใช้ต้องให้ได้ขนาดกับเตา นะเราต้องมาคัดอีก ความจริงแล้วขบวนการของเขาไม่ใช่ ต้องให้ได้ถ่านพอดีพอดีกัน พระมาเรียนก็ทำกันเอาเองทั้งนั้นเพราะเราไม่ได้แล้วเราไม่ลิขสิทธิ์ด้วยก็ทำกันไป บางทีเราไม่ว่างแล้วก็ให้เขาทำเองแล้วก็เข้าป่ากับหลวงปู่บ่อย เขาก็ต้องมีความพอใจลักษณะมันต้องมีความพอใจในงาน ต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายคือทำนี่ทำเพื่ออะไรแม้แต่การปฏิบัติก็เหมือนกันทำไมต้องปฏิบัติ การทำงานก็แบบเดียวกันการทำงานก็เป็นเครื่องอยู่ของกายเท่านั้นเองลักษณะ ลักษณะให้มันเป็นเครื่องอยู่ของกาย และเพลิดเพลินกับงานของเราแล้วก็มีความพอใจ ส่วนผลกับผลผลของมันก็เราก็ไม่ได้คิดอะไร เอาปัจจุบันเนี่ยแหละสังเกตง่ายก็คือเวลาเราเสร็จงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้วมัน คล้ายๆจิตมันมันมันว่าง <laughs> พอเสร็จทีนึงจิตมันก็สบาย มีความสบายความกังวลความฟุ้งซ่านอะไรมัน มัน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 หายไปหมด หลักๆก็ความพอใจนั่นแหละว่าพอใจที่จะทำงาน
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการสู่ Digital Airport กับมาตรการคุมเข้มทั้ง หก สนามบิน สู่การเปิดประเทศ เปิดโอกาสขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย เอ โอ ที พร้อมเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อ รถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวลลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหลวงปู่สาคร เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน เชิญครับ กราบนมัสการหลวงปู่นะครับวันนี้ก็ ผมเนี่ยได้นำคณะนะครับเข้ามาที่ทองผาภูมิ ก็ได้ยิน ถึงโขลงช้าง ผืนป่าตะวันตก และก็ได้เห็นได้ทราบจาก สื่อหลายสื่อนะครับว่า หลวงปู่ ได้ทุ่มเทกับการดูแลช้างฝูงนี้ ซึ่งทราบว่ามีเกือบสองร้อยเชือก หลวงปู่ก็ได้อุทิศคุณูปการเท่าที่ทราบนะครับดูแลช้างฝูงนี้ หลวงปู่ไม่ได้เพียงดูแลแค่ช้าง แต่การดึงชุมชนหรือคนในท้องที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ผมถือว่าเป็นกุศโลบายนะแทนที่หลวงปู่จะมุ่งไปที่ช้างหลวงปู่ก็ให้กับประชาชนที่อยู่โดยรอบดึงเข้ามามีส่วนร่วมหลวงปู่มุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างไรครับ
คืองานตรงนี้เราได้ถูกเสี่ยมสอนมาจากหลวงปู่ฟั่น ในการจะทำอะไรจุดใดจุดหนึ่ง เราต้องมองภาพ ทางภูมิศาสตร์ทั้งหมดก่อน ทั้งคนทั้งป่าทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆมันจะมีผลกระทบอะไร ถ้าเราทำจุดนี้จะมีผลกระทบอะไร ถ้าเราไปทำจุดนั้นมีผลกระทบอะไร เราดูผลกระทบมันมาก่อน โดยเฉพาะตัวสัตว์ป่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไร เปิดโครงการวันที่ยี่สิบเก้า แต่เสร็จไปบ่อหนึ่งแล้ว คือทำที่ต้น ผู้ต้นละกรรมเนี่ยทำสองบ่อ แต่เสร็จไปบ่อหนึ่ง ช้างเข้ามาวันนั้นเขามาขอบคุณหลวงปู่ทำงานให้แล้ว เขามาล้อมรถเสร็จแล้วเขาก็ร้องกันพร้อมกัน โอ้ยร้องขึ้นมาให้สนั่นป่าเลย เพราะปัจจัยสี่เราได้มาจากคน ไม่ได้มาจากช้างนะปัจจัยสี่ในสมัยปัจจุบัน ไม่ใช่พระอัญญาโกณฑัญญะไม่ใช่ผู้เจ้าที่ไปอยู่กับป่าเรไรได้ อย่างพวกเรายังอยู่ไม่ได้ ช้างไม่มีอาหารบิณฑบาตถวายเรา ไปนอนอยู่ในป่าหลายครั้งแล้ว <laughs> ฉะนั้นมันจะต้องมองไปภาพรวมทั้งหมด ทั้งภาพทั้งประเทศ ไอ้การไปถ่ายรูปถ่ายเลิฟอะไรต่ออะไรนี่มันเป็นเรื่องที่ปลายเหตุ แต่เรื่องจริงๆเราอยากไปศึกษาดู ในชุมชนแต่ละชุมชน เขามีการอะไรบ้างเขามีอะไรบ้าง ที่เขาทำอยู่อาหารการกิน กินแบบไหนอยู่ยังไง เราอยากเข้าไปศึกษาเรื่องของชุมชน เด็กบางคน ก็เป็นโรค สารตะกั่ว ในเลือด แล้วมารักษาอยู่โรงพยาบาลอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ส่งกลับไป ก็ไปอยู่ในหมู่บ้านก็กินน้ำสารตะกั่วอย่างเก่า มันอะไร แล้วเราจะทำยังไง เพราะเราไม่มีน้ำสะอาดบริโภค แหล่งน้ำสะอาดบริโภคไม่มี หนึ่งน้ำสะอาดที่จะบริโภคมันหายาก น้ำในห้วยมี แต่ห้วยมันไหลผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านสวนยางผ่านสวนอะไรต่ออะไรมา แล้วเขาฉีดยาฆ่าหญ้ามาน้ำเขียวปุด บางแห่งก็ทำน้ำสะอาดบริโภคบางแห่งก็ทำโรงเรือนสำหรับปลูกผักกลางมุ้งอะไร ก็มีทีมงานเข้ามาช่วยงานกันก็มามาก็มาทำก็ทำ
ตอนเริ่มต้นของงานโครงการน้ำดื่มสะอาดเนี่ยคือเราได้เอาน้ำน้ำดิบตัวอย่างจากแต่ละโรงเรียนไปวิเคราะห์ อย่างเมื่อปีแล้วที่เราไปตำบลห้วยขย่งก็ไปวิเคราะห์บางโรงเรียนเนี่ยมีค่าเชื้อจุลินทรีย์อีโคไลฟอร์มสูงไอ้ตัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันมีผลกับระบบโรคทางเดินอาหาร ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคถ้าเราสามารถจัดหาน้ำดื่มสะอาด ให้นักเรียนได้มันก็ช่วยเรื่องสุขภาพนักเรียนนั่นก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่คิดว่ามันเป็นแนวทางที่สามารถ ช่วยเยาวชนของเรา
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ทางมูลนิธิที่ทาง หลวงปู่ท่านเมตตาโรงเรียนนะคะเพราะว่าหนึ่งเด็กนักเรียนเราจะได้ดื่มน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ แล้วก็ผ่านการกรองแล้วก็ได้ได้มาตรฐาน ทางมูลนิธิได้นำเครื่องกรองน้ำได้นำน้ำที่สะอาดมาให้รู้สึกขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจมากค่ะดีใจแทนเด็กๆดีใจแทนชุมชนนะคะชาวบ้านที่นี่ที่เราจะได้มีน้ำดื่มที่สะอาดได้ดื่ม
ได้เข้ามาเฝ้าสังเกตเรื่อง การบริโภค ของ มนุษยชาติทั้งหลาย นับตั้งแต่วันนั้นมาอาจารย์ก็คิดมาตลอดว่า เราจะต้องหาโอกาสที่จะทำการเกษตร เพื่อบริโภค ก็เลยมาทำที่วัดนี้เป็นตัวอย่างก่อน เกษตรโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไม่ต้องทำอะไรตอนนี้ อาจารย์ทำมาแล้ว แล้วก็ประสบผลสำเร็จมาแล้ว ในการเกษตรเพื่อบริโภคเราทำไมไม่เข้าไปชุมชน เราจะหาทางเข้าชุมชนได้ยังไง
ท่านก็เล็งเห็นว่า โครงการอาหารกลางวันก็เป็นจุดที่เริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่เด็กๆนักเรียนลูกๆเรานะครับจะได้รับอาหารที่ปลอดภัยจากปราศจากโรคภัย สารพิษเคมีต่างๆจึง ดำเนินการโครงการ เกษตรบริโภค ในโรงเรียนครับสร้างให้ผู้เรียนรู้จัก ปลูกผักเองนะครับเพื่อนำเข้ามาสู่โครงการอาหารกลางวันแล้วก็ดูแล ปลูกผักอะไรก็คือปราศจากสารเคมีนะครับ
ต้องขอขอบคุณหลวงปู่สาครนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กๆ ได้สานต่อความฝันของตัวผอเองที่อยากให้นักเรียนมีความสุข ได้สานต่อความฝันของคุณครูที่อยากให้เด็กยิ้มได้ ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ
เชื้อตัวนี้มันมาทางอากาศ พอเรามีภูมิคุ้มกันแล้วมันเข้ามาในร่างกายของเรามันตายหมดพระศาสนาในระหว่างที่เกิดโรคระบาดที่จะช่วย เหลืออะไรได้ชักนำอะไรได้ มีกำลังพอที่จะทำอะไรได้ อย่างอาจารย์ก็ได้ทำ
ก็คือดีใจนะคะที่ทางหลวงปู่ได้ เมตตาให้กับคณะครูของโรงเรียนเราในการได้รับวัคซีน
ความรู้สึกที่ได้รับวัคซีนจากหลวงปู่สาครนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ หลวงปู่สาครธรรมวุฒโธกับคณะผู้บริจาคนะคะ ที่ได้จัดหาวัคซีนมาให้ในครั้งนี้ค่ะ
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการสู่ Digital Airport กับมาตรการคุมเข้มทั้ง หก สนามบิน สู่การเปิดประเทศ เปิดโอกาสขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย เอ โอ ที พร้อมเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางรางเพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อรถไฟชานเมืองสายสีแดงโครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
การเสียสละ หรือการทำทาน การบริจาค การให้ ทุกวันนี้ คนไม่มีคำว่าให้ ฉะนั้นอาจารย์ถึงได้ใช้คำว่าเปลี่ยนพันธุกรรมของคนใหม่ เอาคนเข้ามาบวชมีศีลธรรม เหมือนกับฝนที่มันตก โดยที่ไม่รู้สึกตัว ว่า มันตกมาทุกวันทุกวันทุกวัน ดินมันชุ่มขึ้นมาเองต้นไม้ต้นหญ้ามันเกิดขึ้นมาเองไม่ต้องไปบังคับให้มันเกิด มันเกิดของมันเอง เด็กที่ได้ฟังเป็นประจำแล้วเขาก็จะเข้าใจเอง ซึมซับเข้าไปต้องลงทุนต้องคิด ต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจ ในรูปแบบต่างๆถ้าหากเรามีสติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ เราเห็นอะไรก็ตามเราจะเอามาคิดได้ เอามาปฏิบัติได้ เอามาใช้ในงานที่จะเป็นประโยชน์กับ ตัวเองและผู้อื่นได้นั่น
การที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนพูดต่อๆกันจากผอ.คนที่หนึ่งพูดถึงผอ.โรงเรียนที่อื่นก็ ว่าทุกคนรู้ว่าโอ้หลวงปู่ทำให้โรงเรียน แต่ใจใจใจท่านอ่ะมีมีตั้งไว้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าท่านมีกำลังพอ ท่านจะทำให้ทุกโรงเรียนในอำเภอทองผาภูมิท่านไม่เลือกปฏิบัติหรอก รอยยิ้มของเด็กเนี่ยมันเออมันเหมือนสิ่งที่หลวงปู่ทำวิธีทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับนักเรียนจริงๆ โครงการเนี่ยมันผมว่าหลวงปู่ท่านท่านทำแล้วมันได้จริงๆอ่ะ ก็ก็เหมือนสิ่งที่หลวงปู่เคยพูดนะถ้าคน อยู่ได้โดยมีความสุขไม่เดือดร้อน คนไม่เบียดเบียนธรรมชาติคนไม่เบียดเบียนสัตว์ป่านั่นก็คือสิ่งที่ สัตว์ป่าก็จะอยู่ได้ก็เมื่อคนมีความสุขคนมีความสุขมีความเมตตาก็สามารถ ส่งความเมตตานี้ให้กับสัตว์ป่าให้กับช้างป่าได้
ก็วัตถุประสงค์ก็อันดับแรกเนี่ยหลวงปู่ท่านดำริเรื่องช้างป่านะแล้วก็ช้างป่ามีคุณค่ากับแผ่นดินกับประเทศชาติแล้วก็กับศาสนามันโยงกันมาหลวงปู่ท่านก็พิจารณาดูว่าทำอย่างไรให้คนเนี่ยนะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ คุณภาพของน้ำดั้งเดิมเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องมลภาวะเช่นพื้นที่บริเวณเนี้ย ก็เป็นแหล่งแร่ตะกั่ว ทีนี้การที่เราจะสร้างเยาวชนให้เข้มแข็งเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ เด็กเนี่ยก็จะต้องได้รับอาหารที่มีสุขอนามัยแล้วก็เจริญเติบโตไปโดยมีทิศทางมีผู้หลักผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์กำกับสั่งสอนนะแล้วก็อยู่กับร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้รักรักถิ่นบ้านเกิดตัวเองมันก็จะเป็นภาพรวมที่เป็นลักษณะของบวรครับ
ฉะนั้นในการทำงานเมื่อเสียสละความสุขส่วนตน เราเห็นแก่ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเท่านั้น ฉะนั้นในการเห็นประโยชน์ของมหาชนเราก็ทำว่าเราจะทำยังไง ที่มันจะ ไม่มีการกระทบกระเทือน ทั้งตัวเองและผู้อื่น เราก็ทดลองดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนครั้งหนึ่ง เราจะใช้หนี้แผ่นดินไหม ถ้าเราคิดเราจะใช้หนี้แผ่นดินเราก็หาทางมาทำ ถึงแม้เราจะมีปัจจัยน้อยนิดเราก็ทำได้ ทำตามกำลังของเรา
รายการวัฒนธรรมสร้างชาติต้องการให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันการมีส่วนร่วมนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง วัด บ้าน โรงเรียน ชุมชน ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้คือวิถีชีวิต และที่นี่วัดเวฬุวัน น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเป็นแรงบันดาลใจ และนี่คือแนวทางหนึ่งของการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราเชื่อว่าจะสร้างความเท่าเทียมและความยุติธรรม